มาเรื่องการเมืองบ้างนะ เพราะว่าวันนี้เขามีประชุมใหญ่ไงเลือกหัวหน้าพรรคประชาธิปั
อืม พรรคประชาธิปัตย์
ตย์ ตามรายงานระบุว่า จะมีชื่อคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคนเดียวโดยที่ไม่มีใครลงแข่ง
อืม
เพราะฉะนั้นคุณอภิสิทธิ์เนี่ยก็คงจะโลดอ่ะ
อืม
ได้เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อ่ะ ในการชิงตำแหน่งแต่ว่าเนี่ยนะ
อืม
คือโลดแต่เจอภาระหนักเลยนะเนี่ย
ใช่
คือจะ ยังไง
ฟื้นฟูพรรคทั้งในแง่ของความรู้สึกในแง่ของความเชื่อมั่นแล้วก็ในแง่ของการทำให้ได้สส
อ๋อ อืม อืม
ให้มากขึ้น
นี่แล้วมันคือภาระเงินนะเงิน
เออใช่
แล้วบอกว่าคือพรรคประชาธิปัตย์มันไม่เหมือนพรรคการเมืองอื่นไงเจ้าหน้าที่ที่อยู่เนี่ยคือเป็นด้วยความที่มันเป็นพรรคเก่าแก่ใช่ไหมเพราะนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่จำนวนมากอะที่อยู่ในการดูแลพรรคค่าใช้จ่าย
อืม อืม อ๋อค่าใช้จ่ายอืม
มีคนมากระซิบบอกว่าเดือนนึงอะ
อืม
เป็นล้าน
เออ
นี่กระซิบนะ
นี่เขาสิบไงก็ได้ยินเนี่ย
<laughs> เดี๋ยว
ดูปากก็รู้
แล้วจะไปหาเงินจากไหนตั้งเยอะแยะคืออย่างสุดก็บอกว่าในแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยคือเขาก็จะมีเด็กคนนี้ค่ะรับผิดชอบก็แบบรับผิดชอบกันไปแต่นี่พรรคประชาธิปัตย์
อืมอืมอืม
โอ้โหค่าใช้จ่ายเดือนนึงก็ลำบาก
อืม เอาพี่แล้วเลขาพรรคคนใหม่อ่ะเขาคนมาเป็นเลขา
คุณชัยวุฒิ
เขา
บรรณวัฒน์อดีตรัฐมนตรีอุตสาหกรรม
คน พี่ คนมาเป็นเลขาก็ต้องพอมีตังค์บ้างนะ
เนี่ยจะ
เออ
คือระดับคุณเฉลิมชัยไหมคุณเฉลิมชัยเนี่ยโอ้โหคิดดูแล้วกัน มาเพื่อจัดการเนี่ยประชุมโดยเฉพาะเลยนะ
อืม
เพราะจะประชุมเนี่ยยังมีปัญหาเลยอะ
ความจริงอ่ะ
กลับมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยคุณเฉลิมชัย
เออ คือความจริงอ่ะพี่ประชาธิปัตย์อ่ะน่าอาศัยวิกฤตอันเนี้ยกลับมาเป็นพรรคที่แบบเอาเป็นว่าไม่ต้องใช้เงินอ่ะอาจจะใช้เรื่องของออฟฟิศเรื่องค่าใช้จ่ายสำนักงานอย่างเดียวแต่ในแง่ต้องดูแล
อืม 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 นี่คือมันหนีไม่พ้นหรอกการเมืองไม่
อะไรอย่างเงี้ย ระบบเนอะระบบการเมือง
มันต้องใช้ไง
อืม โอ้โห
แล้วใครจะเป็นผู้สนับสนุนเหมือนเวลาเราพวกบรรดานักธุรกิจพวกนักลงทุนทั้งหลายแหละเวลาเขาจะมาช่วยสนับสนุนพรรคแต่ละพรรคเนี่ยเขาก็ต้องดูแล้วว่าเอ้ยฉันลงเนี้ยแล้วฉันจะแบบ
อืมอืมอืม อืม
คุ้มไหมถามว่าเป็นเล็กอะเป็นเล็กจะช่วยไหมพรรคประชาธิปัตย์
อืมใช่ เออ อันนี้ชอบในความที่เป็นพรรคเก่าแก่ไง
แล้วจะให้เงินสนับสนุนไหม
ถ้ามี20ก็ช่วย20 <laughs> บาท
แต่ว่าสำหรับชื่อรองหัวหน้านะที่ทางคุณอภิสิทธิ์เนี่ยก็จัดฟอร์มทีมเอาไว้เรียบร้อยนะคะเมื่อคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเขาเป็นหัวหน้าพรรคนะก็จะมีคุณสกลทีภัททิยกุลเนี่ยเป็นรองหัวหน้าดูแลกทม
อืมอืม
คุณสงกรานต์จิตสุทธิภากรเนี่ยเป็นอดีตสสนครสวรรค์นะคะจะดูแลภาคเหนือคุณสาธิตปิตุเดชะเนี่ยเป็นรองหัวหน้าดูแลภาคกลางคุณชัยชนะเดชเดโชค่ะรองหัวหน้าดูแลภาคใต้ซึ่งเนี่ยมีข่าวออกมานะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณชัยชนะเนี่ยพยายามที่จะไปอยู่พรรคภูมิใจไทยนะ
อืม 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 อืม
แต่เขาไม่รับ
อ้าว
คุณอนุทินไม่รับ
อ้าวแต่เดี๋ยวเขาก็ร่วมรัฐบาล
เพราะว่า ไม่รู้ว่าไปทำอะไรไว้อะตอนเป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขอะ
อ๋อเหรอเออเออ
แล้วก็ยังมีนะบรรดาเนี่ยคุณกรณ์จติกวณิชคุณจุลีนุ่มแก้วซึ่งเป็น TikToker ดังอ่ะที่แต่งตัวเป็นผู้หญิงอ่ะนั่นแหละแล้วก็คุณการดีเลียวไพโรจน์คุณการดีเนี่ยเป็นนักวิชาการเคยมามีตำแหน่งสมัยตอนช่วงคุณอภิสิทธิ์หรือไงเนี่ยเป็นทีมโฆษกอ่ะ
อ๋อ อ่า เออใช่สวยสวยอืม
ใช่นั่นแหละแล้วก็คุณพงศกรขวัญเมืองลูกของพลตำรวจเอกอัศวินเนี่ยจะเป็นทีม รองหัวหน้าพรรคด้วยเหมือนกัน
โฆษก อืม
เพราะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็อย่างที่บอกเหลือแค่เพียงการตีโจทย์ของคุณอภิสิทธิ์แล้วว่าจะลุยต่อไปได้ยังไงอ่ะ
อืมใช่
เพิ่งมาเปิดตัวเมื่อวานนะคิดดูเก็บเนื้อเก็บตัว
อ่า
นัดสัมภาษณ์นะยังบอกเลยบอกว่ารอให้พ้นวันที่18ไปก่อนเก็บตัว
<laughs> เหรอ อ๋อก็คือจะได้แบบเลือกตั้งให้เสร็จเลือกตั้งพรรค
ซึ่งมันก็คิดดูดีก็ต้องรู้อยู่แล้วแหละใช่ไหม
อืม
คือคุณก็เดินสายล็อบบี้อยู่แล้วเป็นปกติธรรมดาใช่ปะ
อืมอืมอืม
แล้วก็เนี่ยไม่มีใครแข่งอ่ะ
อืม
ก็คงแบบ คือมันต้องฉุดมากเลยสำหรับพรรคประชาธิปัตย์อ่ะเพราะมันดำดิ่งมากอ่ะ
อืม
สำหรับพรรคอ่ะ
พี่เชิญมาสัมภาษณ์ต้องดูดวงดูลายมือด้วยนะว่ามีโอกาสจะได้เป็นนายกอีกรอบไหมแต่
หมอดูมาดูอ่ะ
เออพี่เออนั่นแหละ
เนะให้หมอดูมาดูเลย
โอ้แต่ก็ ไม่ง่ายนะโห จากตอนนี้เขามีเท่าไหร่25หรือว่าแตกกระจายไปหมดแล้วเออ
ใช่ 25 25
เอาว่าเอาให้ถึง50ก่อนก็เหนื่อยแล้วอ่ะอืม
เนี่ยอย่างคุณเดชอิศเองนะ
อืม
อดีตเลขาธิการพรรคนะคุณเดชอิศเองก็พยายามนะที่จะไป พรรคภูมิใจไม่ใช่พรรคภูมิใจไทยพรรคกล้าธรรม
อืม
แต่ว่าร้อยเอกธรรมนัสก็ไม่กล้ารับ
อืม
ไม่กล้ารับเกรงใจอะไรเงี้ย
กลัวแบบเสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันหรือเปล่า
เกรงใจเพราะว่าก็รู้กันอยู่ว่าคุณเดชอิศเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยทำอะไร
อ่าอ่าอ่า
เรื่องของเขากระโดงไง
อ๋อ
เนี่ยก็เลยร้อยเอกธรรมนัสก็เลยเกรงใจเพราะว่าร้อยเอกธรรมนัสเองเนี่ยอ้าวถ้าพูดถึงอ่ะก็ใจอ่ะระหว่างภูมิใจไทยใช่ไหม
อืม ใช่
นะได้มาเป็นรองนายกนะเป็นรัฐมนตรีเกษตรคือเป็นกระทรวงที่ร้อยเอกธรรมนัสเองก็ต้องการแล้วก็
อ่า อ่า
นี่ ผู้ว่าอีก
เออ
ที่เป็นดองกับภรรยาเพิ่งย้ายไปเป็นผู้ว่าเชียงรายแบบย้ายมาอยู่เชียงใหม่แล้ว
จังหวัดอะไร อ๋อ โอ้เชียงใหม่นี่ถือว่าเกรดเอ
เนี่ยก็เลยมีการมองว่าอ่ะเนี่ยคุณเดชอิศก็ไปอยู่กล้าทำไม่ได้
อืม
แล้วคุณเดชอิศนะ ยังจะไปพลังประชารัฐค่ะ
เอายังไปทิ้ง
จะไปคุยก็เห็นบอกว่าไปคุยเรียบร้อยแล้วไปคุยกับบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรจะขอเป็นเลขาธิการพรรค
เออ เออ โอ้เขาเรียกว่าอะไรนะทิ้งไปทั่ว
แล้วทายซิพลเอกประวิตรรับไหม
ฮะ ช่วงนี้แกต้องรับหมดนี่มั้งใครมา
ใครบอกไม่รับค่ะ
ไม่รับหรอเพราะมีอะไรคาใจกันอยู่ไหม
ไม่รับค่ะไม่รับ
เหรอโอ้ เพราะว่าตอนนี้เห็นพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเขาก็ยืนยันนะว่าพลเอกประวิตรไม่ไปไหน
อืม อืม เออนี่ก็เขาย้ายที่ทำการพรรคใหม่แล้วเห็นไหม
ใช่ย้ายพรรคเฉยๆไอ้ย้ายเขาเรียกว่าย้ายที่ทำการพรรค
เออ เพราะว่าตึกนะมันเป็นตึกของคุณสันติไง
ใช่เขาบอกว่าโอ้โหเขาบอกว่าลุงป้อมกับคุณสันติเนี่ยทะเลาะกันแรงมากช่วงการจัดโผครมแล้วก็
อืม อืม อืม
เหมือนกับว่าลุงป้อมก็จะเหมือนจะเอาโควต้าเก้าอี้นี้เก้าอี้นี้แต่คุณสันติเขาไม่ให้เพราะเขาเป็นคนเจรจาในการตั้งรัฐบาลก็เลยนั่นแหละ
อืมอืม อืมอืมอืม ทางภูมิใจไทยเขาก็จะคุยแต่เฉพาะกับคุณสันติคือได้มาคนเดียวไงรัฐมนตรีแรงงานอ่ะ คุณตรีนุชอ่ะ
ใช่นั่นแหละจะเอารัฐมนตรีช่วยอื่นด้วยไงอืม
เออ อืมก็เลยมีเนี่ยมีอยู่ในมือแค่ตำแหน่งเดียว
อืม
นอกนั้นก็เสร็จคุณสันติหมด
ใช่
<laughs> ว่าไปก็พอๆกันนะกับอะไรนะคือถ้าพูดถึงอะตอนนี้อย่างคุณนิพนธ์บุญญามณีเนี่ยหลายคนก็จ้องว่าเออตกลงเนี่ย
อืมเออจะกลับไหม
จะกลับไหมไม่อยู่ภูมิใจไทยแบบ 100% แล้วตอนนี้คือคุณนิพนธ์บุญญามณีนะก็ถูกจัดวางแล้วว่าคือตอนนี้ในพื้นที่ภาคใต้อะซึ่งว่าไปเนี่ยจะต้องเป็นพื้นที่ที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยต้องเร่งแล้วเนาะเพราะว่าคือเป็นเจ้าของพื้นที่เดิมอะทีนี้คุณจะเอาคืนในพื้นที่ภาคใต้ได้ไหมล่ะ
อืม ต้อง ใช่ ต้องเอาคืน อืม เออ
ตอนนี้ภูมิใจไทยเขาเร่งมากเลยเขาจัดวางไว้หมดแล้วนะใครดูแลพื้นที่ไหนอะไรยังไงอย่างคุณนิพนธ์บุญญามณีเนี่ยก็จะดูแลสงขลาปัตตานีนครศรีธรรมราชอะไรเงี้ยในละแวกนั้น
อืม อืม
อย่างลูกหมีเขาจะดูแลแบบชุมพรสุราษฎร์ คุณพิพัฒน์รัชกิจประการก็จะดูแลแบบพวกจังหวัดฝั่งอันดามัน
อ่า
พวกพัทลุงตรังกระบี่ภูเก็ตพังงาอะไรพวกนั้นเพราะนั้นเนี่ยคือโอ้โหมันคือกลับมาเนี่ยงานยากไง
อืม
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนอ่ะกระแสของพรรคประชาธิปัตย์อ่ะในวันนี้อ่ะกับในอดีตอ่ะโอ้โหมันแตกต่างกันเยอะมากเลยอ่ะ
อืม ใช่แล้วถ้าสมมุติเขาจะแบบโปรโมตตัวคุณอภิสิทธิ์แบบพยายามสร้างให้แบบ
อืม อืม มันก็ยังเนาะ
เออมันก็ไม่คืออาจจะเป็นเพราะว่าห่วงที่ผ่านมาคุณอภิสิทธิ์พอแกออกไปแล้วแกก็
เออ อืม อืมอืม
ปล่อยเลยแกก็ไม่ได้แบบเลี้ยงกระแส
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยคือคนก็ยังติดภาพของคุณอภิสิทธิ์อะ ไปทางด้านฝั่งพร
อืม
รคประชาชนน่ะหรือว่าพรรคก้าวไกลเดิมพรรคอนาคตใหม่อะไรเงี้ยคือคนก็จะมองไปทางนั้น
อืม อ่า อ่า
ในแง่ของความคิดอ่ะ
อ่า
เพราะนั้นมัน ก็ยากเหมือนกันสำหรับคือเหมือนมัน
อืม
ถ้าฉันจะเลือกพรรคประชาธิปัตย์เดิมอ่ะซึ่งจะเป็นคนที่รักในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมันไม่ใช่แนวคิด
อืม อืม
อย่างของคุณอภิสิทธิ์
อืม
ใช่ไหมเพราะนั้นมันก็เลยแบบดูก้ำกึ่งก้ำกึ่งอ่ะ
ใช่ ใช่แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยสมัยคุณอภิสิทธิ์ตอนเป็นนายกเนี่ยความคิดเขาก็จะไม่ค่อยบวกกับทางทหารเท่าไหร่นะหมายถึงว่าจะมองทหารในแง่ลบด้วย
อืม อืม ไม่แล้วมันติดกับคำพูดด้วยไงว่าดีแต่พูดเนี่ยคือคุณอภิสิทธิ์จะต้องสลัดไอ้คำนี้ออกจากตัวเองให้ได้เพราะคุณอภิสิทธิ์เองตอนช่วงที่ไม่เป็นนายกเนี่ยมันเจอเรื่องของปัญหาม็อบของม็อบเนี่ยม็อบเสื้อแดงอ่ะแล้วยังไม่มีผลงานอะไรชัดเจนไง
อืม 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 อืม
คือที่โดดเด่นก็คือพอมีปัญหาปุ๊บคืนอำนาจให้ประชาชนยุบสภา
<laughs>
เนี่ยที่จำได้อย่างเดียว
อืมอืมอืม
นอกนั้นไอ้ ช่วงนั้นก็จะเป็นบทบาทของคุณสุเทพเทือกสุบรรณที่ลงมาดูมากกว่า
ใช่ รองนายก ใช่ก็เหมือนตอนที่คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกไง
อืม อืม
คือก็ต้องใช้ลุงกำนันเนี่ยแหละเป็นคนประสานกับทางกองทัพทางฝ่ายความมั่นคงเพราะว่าเหมือนคุณพิสิทธิ์อะเขาคุยกับทางฝ่ายทหารไม่ค่อยรู้เรื่องอาจจะแบบ
อืมอืม อืม อืม อืม
แนวคิดเขาจะไปอีกด้านหนึ่งด้วยอืม
อืม อืม ทั้งที่ก็ถูกมองว่าเป็นนายกได้ก็มาจากค่ายทหารเนี่ยที่มันจะติด
เออจัดตั้งรัฐบาลสมัยนู้น
เนี่ยมันก็เลยลำบากอะมีอะไรหลายอย่างที่ถ้าเกิดว่ามาลงเลือกตั้งปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นคำที่ติดตัวคุณอภิสิทธิ์ที่คุณอภิสิทธิ์จะต้องแก้ให้ออกอะ
โอ้ อืม โอ้ยจำได้สมัยตอนคุณอภิสิทธิ์ยังแบบ
ลำบาก อืม
ยังไม่ได้เข้าสู่การเมืองมั้งตอนนั้นเนี่ยเริ่มจะเข้าแล้วแล้วเขาจัดรายการอะไรนะเมื่อก่อนเล็กเป็นนักข่าวที่
เมื่อก่อนเล็กก็จะไปจัดรายการสัมภาษณ์ด้วยใช่ไหม
ใช่แต่อันนั้นตอนเขาเป็นนายกแต่ก่อนเขาเป็นอ่ะเขาจะไปจัดรายการอะไรกับอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองนะ
อืม อืม เหรอ
คือเล็กก็ต้องไปทำข่าวทุกทุกสัปดาห์เลยก็ไปนั่งแบบเออคือช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบโปรโมท
เออเออ เออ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  อืม อืม
คุณอภิสิทธิ์ไงว่าในที่สุดอ่ะก็เข้าสู่การเมืองแล้วก็โอ้ถือว่าไวแบบกระแสเติบไวเติบโตไวมากอืม
อืมอืม อืม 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 ส่วนคุณตันจิตรพัฒน์เนี่ยก็ไม่กลับพรรคประชาธิปัตย์เช่นเดียวกันเพราะว่ามีตำแหน่งแห่งหนแบบชัดเจนนะอยู่กับคุณสุชาติอ่ะ
อืม ใช่ คือเดินเวลาเดินกับคุณสุชาตินึกว่าน้องตันเป็นรัฐมนตรีนะ
อืม อืม
เพราะว่าคุณสุชาติอ่ะเขาก็จะให้เกียรติผู้หญิงไง
ฮะ เออ เออเออ
น้องตันแล้วโดยมาดแมนเขาอ่ะโดยแบบ
คือตันหน้าเปลี่ยนไปเยอะเลยเนาะ
เออ นั่นแหละเขาก็จะแบบแนวลุยใช่ไหมเขาก็จะเดินเดินเดินคุณสุชาติก็เดินตาม
อืม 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 อืม
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่คนเขาบอกว่ารอว่าวันนี้ จะเห็นคุณตัน ที่โรงแรมไหมที่ประชุมอ่ะ
อืม
บอกไม่เห็นหรอกค่ะเพราะไงคุณตันเนี่ยเขาก็อยู่ภูมิใจไทยอยู่แล้ว
ไม่มาอืม อืม
แต่ว่าพอพูดถึงนะพอพูดถึงคุณสุชาติชมกลิ่นคุณผู้ฟัง
อืม
คือคุณสุชาติเองเนี่ยก็ทำเอา ในทุนพรรคอะ ที่พากลุ่มของคุณสุชาติเนี่ยมาอยู่ที่พรรคโอกาสใหม่อ่ะคือโอ้โหตั้งความหวังเอาไว้มาก
อ่าอ่า
ก็คุณสุชาติเองก็ทำเอาในทุนพรรคคนนั้นอกหักนะ
อืม
คือตอนนี้แบบยับเยินอ่ะ
ใช่
คือเฮิร์ตมากอ่ะเจ็บมาก
เออ คือตอนนี้ไม่รู้ว่าพรรคโอกาสใหม่จะไปยังไงต่อเลยอืม
ใช่ เนี่ยสินี่ไม่ต้องอะไรนะอย่าง น้องของคุณพิชารัตน์อ่ะซึ่งคุณพิชารัตน์เองก็เหมือนเป็น
ออยอะนะเออเออ
นะก็เหมือนเป็นตัวแทนของทางในทุนพรรคอะไรเงี้ยปรากฏว่าน้องของคุณพิชารัตน์เนี่ยนะซึ่งก็ถูกจัดวางจะให้เป็นกรรมการบริหารพรรคโอกาสใหม่ไปกับคุณสุชาติค่ะ
ใช่ อืม อ้าวเออ
คิดดูดิจะไม่ให้ในทุนพรรคเนี่ยเขาเฮิร์ตขนาดโห
อื ม อ
คือเฮิร์ตขนาดหนักมากอ่ะ
ืม อืม
คงแบบได้เจอฤทธิ์การเมืองแบบเต็มๆอ่ะอันนี้ว่าไปแค่เบาๆนะคุณเจอแค่เบาๆ
เออ
ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือคุณสุชาติเองเขาก็คงตัดสินใจละก่อนหน้านี้เนี่ยคือด้วยความที่แบบในทุนพรรคใช่ไหมก็แทนที่จะตั้งให้คุณสุชาติเนี่ยเป็นรัฐมนตรี
อืม
ก็ไม่ตั้งอ่ะ ไปตั้งคุณเลยนะบุรุษพัฒน์อ่ะ
อ๋อพี่ ไม่เอ๊ะชื่ออะไรนะ
ที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์อ่ะ
ไม่ ไม่ ไมตรีเอ๊ะแกชื่ออะไรนะชื่อจริงอ่ะ
ชื่ออะไรน่ะ
ไมตรีเอ้ยไม่ใช่
ชื่ออะไรวะเดี๋ยวก่อนนะชื่ออะไรนะ
พี่ ตุ๋มอ่ะใช่ไหมชื่อเล่นชื่อตุ๋มอ่ะ
ชื่ออะไรวะ
ไมตรี
จตุพร
เออจตุพรเออชอบเอาไม้กับจตุพรมารวมผสมกันทุกทีเลย
จตุพรนั่นแหละแล้วไปเป็นก็ทำให้แบบคือคุณสุชาติเองก็แบบอกหักไงคือแทนที่คือตัวเองโอ้นำพาสสจากพรรครวมไทยสร้างชาติแหกวงล้อมออกมา
เออเออ เออ เออเออ อ่า
ปรากฏว่าอ้าว ไปเป็นของคุณจตุพรซะนี่แทนที่จะเป็นคุณสุชาติอะไรเงี้ยแล้วคุณสุชาติก็เป็นรัฐมนตรีช่วยใช่ป่ะ
อืม อืม
คุณสุชาติเขาคงคิดแล้วแหละว่าเอ้ย ในเมื่อฉันมีสสอยู่ในกำมือฉันทำเองดีกว่าก็เลยเป็นที่มาค่ะที่ทำให้คุณสุชาติเนี่ยหักในทุนพรรค
อืม ใช่
ก็เลยกลายเป็นโอ้โหเหมือนสงครามย่อยๆอ่ะ
ผิดแผนเลยนะเนี่ย
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าพรรคโอกาสใหม่เนี่ย ยังจะเดินต่อไหม
คือพี่ก็บอกว่าผิดแผนไปเยอะเลยแล้วเขาเตรียมหัวหน้าพรรคอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะ
อืม อืม อืม
ปรากฏว่าอย่างเงี้ยมันก็ผิดแผน
อืม โอ้ยอย่าเลยเนี่ยเตรียมหัวหน้าพรรคไว้พร้อมใช่ไหมตอนแรกมีข่าวออกมาว่า
อืม อืม
คือ ในทุนพรรคเขาเตรียมนั่นเลยนะคือมันชูตัวแกเองอ่ะ
อ่าอ่า
คือเหมือนพร้อมที่จะเป็นผู้นำในอนาคตด้วยซ้ำ
อันเนี้ยมันเคยมีชื่อของเสนิมิตร พลเอกนิมิตสุวรรณรัตน์อะว่าเออ
ไปเอ่ยชื่อเขาว่า
อุ้ยตายอะแค่ว่าจะโดนทาบทามเฉยๆไม่เสียหาย
<laughs> ว่าปอรุ่นเดียวกันเขาเลยกล้า <laughs>
<laughs> ไม่ก็คือเขาเป็นที่เนื่องจากว่าเสนิมิตเนี่ยเขา
เออ อืม
มันเคยมีข่าวว่ามันก็มีที่ผ่านมาจะมีชื่อเสนิมิตตลอดมาเป็นรัฐมนตรีอะไรเงี้ยซึ่งเสนิมิตเนี่ยเขาเคยประกาศแล้วเขาบอกว่าอ่ะเขาต้องเรียนให้จบเขาทำปริญญาอะไรของเขาให้จบก่อนแล้วเลือกตั้งคราวหน้าค่อยว่ากันเออก็เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นว่าคือเลือกตั้งคราวหน้าแต่จะมาในรูปแบบไหนก็ไม่รู้แต่เคยมีข่าวว่าโดนทาบทามว่าเอ๊ะจะให้เป็นหัวหน้าพรรคหรือเปล่าเออหรือเปล่าอันนี้หรือเปล่า
อืมอืมอืม อืม อืมอืม อืม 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 พอเจองานนี้เข้าไปเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะว่า เนาะ
อืม
พรรคโอกาสใหม่จะเกิดไหมอ่ะ
อืม
อืม อะแล้วก็พอพูดถึงเรื่องนี้นะก็ต้องพูดต่อเลยเรื่องของการเลือกตั้งซ่อมวันพรุ่งนี้ค่ะที่จังหวัดกาญจนบุรี
กาญจนบุรีโอ้โห
คือหลายคนก็แบบมองเลยนะว่าเอ้ยบางคนก็บอกเลยบอกว่าเอ้ยเนี่ยวันพรุ่งนี้นะไอ้การต่อสู้กันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมันจะเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงทิศทางการเมืองอะไรนู่นนี่แต่ว่า
อ่า อืม
ลองสังเกตดูให้ดีสิคือพรรคเพื่อไทยเองเขาก็ต้องรู้อะไรบางอย่างนะคือปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าพื้นที่ไหนก็ตามเนี่ยที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยมีโอกาสสูงเขาก็จะเอาพวกแกนนำรวมไปถึงหัวหน้าพรรคเนี่ยลง
อืม อืม
พื้นที่ไปช่วยหาเสียงแต่งานเนี้ยไม่มีเลยเนาะ
อืม
นั่นแสดงว่าเขาก็ต้องรู้แล้วล่ะว่าพื้นที่เนี้ยโอกาสน้อย
เออ
ก็จะมีแค่คุณณัฐวุฒิใสเกื้อที่ไปช่วย
ที่โพสต์แล้วแกเห็นแกโพสต์แฉอะไรอีกอ่ะอืม
ก็เรื่องนี้แหละคุณศักดาเนี่ยรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเนี่ย
เออใช่
ตอนนี้โดนฟ้องไปแล้วค่ะ
เออโดนฟ้องเรียบร้อยแล้ว
โดนฟ้องไปเรียบร้อยแล้วเพราะนั้นนั่นหมายความว่าตอนนี้โอกาสของทางเจ้าของพื้นที่เดิมคือคุณเลยนะศักดาวิเชียรศิลป์นะที่ส่งลูกสาวสวยมากเลยเห็นนะ
อืม อืม
ส่งลูกสาวลงแทนน่ะ ก็คงจะมีโอกาสสูงแหละในเมื่อเป็นเจ้าของพื้นที่เดิมแล้วถ้าเกิดพูดถึงว่าก็เอาไปบวกกันกับไม่รู้ว่าภูมิใจไทยในพื้นที่เขามีศักยภาพเราไม่รู้จังหวัดกาญจนบุรีอ่ะ
แล้วเขาเพิ่งย้ายผู้ว่าด้วยไงพี่เปลี่ยนผู้ว่าใหม่
เนี่ยมันก็แบบอาจจะนะ มันก็มีโอกาสน่ะ
อืม
มีโอกาสมากกว่าทางพรรคเพื่อไทยไงดังนั้นโอกาสก็วันพรุ่งนี้รอดูดีกว่าว่าใครจะได้ไม่ได้ยังไงแต่ว่ามาถึงนะวันนี้อ่ะมันก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณจากพรรคเพื่อไทยแล้วล่ะ
ใช่ อืม
ว่าจะได้พื้นที่นี้ก็คงจะลำบากอ่ะถ้าไม่งั้นนะคุณอุ๊งอิ๊งไปแล้ว
อืม
ตอนนี้พักไปเที่ยวแล้วเห็นไหมคุณสรวงศ์บอกอ่ะ
เออ ใช่
คงอยากไปเที่ยวมานานแล้วว่า
เออตั้งแต่เป็นนายกอะนะ
ต้องพาครอบครัวไปเที่ยวตอนนี้ก็ไปเที่ยวหนำใจเลยเนี่ย